I am writing a song every day. Yeah. Okay. อยากจะบอกว่ากูนั้นคงจะไม่มีแฟนแต่กูขอให้กูมีเสียงเพลงของกูแทน I am writing a song my man เมียมึงชอบทักมาหากูตอนเป็นเมน เมียมึงบอกว่าอยากได้เบอร์ของกู กูก็เลยบอกเมียมึงกลับไปว่าไอ้ fuck you sing a song music every day that is to do และกูอยากจะบอกว่า I don't write it to you I make music the right to the good fight กูต้องแต่งเพลงถึงแม้ตัวกูต้องตาย บ้านกูเป็นแบบนี้กูก็ไม่เคยจะอาย Who is the bad of fire and time มึงจะทำอะไรได้โปรดอย่ามาวิจารณ์ถ้ามึงจะเดินเข้ามารับรอง มึงจะพิการทำไมเห็นหน้ามึงแล้วโคตรจะพิสดารอย่ามาตัดสินกู กูจะแรปไปตามรอดการมึงคิดว่ามึงเท่เหรอ ที่หลังมึงมีรอยสักมึงแน่ใจเหรอว่าสมองมึงมีรอยหยัก ถ้ากูมีเงินหลักหมื่น กูรับประกันกูจะแถมและรับประกันได้เลย ว่ากูจะมีเงินแสน ที่กูต้องแต่งเพลงกูทำเพื่อ family และกูสัญญาว่าตัวกูจะมี money แต่อยากจะพูดว่าไอ้ don't talk to free แล้วมึงเก่งตรงไหนช่วยแสดงมันออกมาที แม้อะไรจะขวางทางกู กูพร้อมจะเดิน แม้จะเลวร้ายแค่ไหนกูก็พร้อมที่เผชิญ คนที่เป็นตำนานแรปเปอร์ก็คืออุสลิก และกูจะเดินก้าวหน้าต่อไปไม่หยุดเลยสักนิด Yeah.